สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับโจพันคือเก่านะครับผมมื้อนี้มากินข้าวสวนครับเอาลุยยาวพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ก้อยเอาก้อยมาเอากินผู้เดียวบ่พอจานใหญ่ๆนี่ <laughs>
แล้วไอ้ ปล่อยกินน้ำปลาเลย ปล่อยจะปล่อย
โจพันไปเอา ซีนลงมาแต่บ้านหน้าเขียม เป็นร้านเก่า ร้านประจำครับ ซีนสดๆใหม่ๆ ว่าแต่ไป หยอดกดมากครับพี่น้อง ตอนบ่ายนี่ไปเอา
เอาไปน้ำ
ไปเอาน้ำมันบ่แม่ ตอนบ่ายไปเอาน้ำ น้ำเบิดพี่น้อง เอาแซ่บหรือบ่แซ่บพ่อคือบ่ปาก
อะไรยาก
Ô đừng mẹ ai khăn đây không lỗ.
ก้อยซีน กินสวย
ยังเลยว่า
ผัก ผักนี่ก็ มีผักเพียฟ้านอันนี้ผักหยังแม่
ตุ่มพลัง
อันนี้บักตูมผักบักตูม กินกับก้อยกับลาบ ผักอยู่บ้านสวนเฮา ปลอดสารพิษพี่น้องปลูกเองนะครับบ่ได้ซื้อ บักทั่วบักพริกบักทั่ว มีเบิดสุอย่าง
ครับผม เห็นเถอะ
อืม จักหน่อยก็จะได้ สีหญ้าให้ควายพี่น้อง อยู่ทางพูนครับ พริกหน่วยเขาบ่พี่พริกหน่วยบ่เห็นพริกหน่วย เอา อืม พริกหน่วยพริกหน่วยพอดีคำพี่น้อง มื้อนี้อากาศดี ฟังพยากรณ์อากาศเมื่อวานนี้ ฝนมาหลายปานใดพ่อ
เอา
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยหนึ่งถึงบุตก
ร้อย
เอาเลย
ฝนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง
นี่บ่เฮ็ด
แต่ว่าก็อาจจะตกอยู่ทางอื่นครับ อาจจะตกอยู่ทางอื่น อาจจะมาบ่ฮอดทางที่ปานใดนะครับ
ส่งเม็ดแล้วเนี่ย
อืม จักเม็ดแล้วพอสองเม็ดแล้วบ่ อืม อืม อ้วนเนื้อหน่อยๆกับ เผ็ดขนาดนี้ครับเนี่ย
อืม อืม อืมเผ็ดปะเนี่ย อืม
อ๋ออันนี้ก็มะพริก
อืม อันนี้บักพริก
พริกป้อม
บักพริกด้วยนี่พี่น้องนี่หน่วยนี่ เขาเอิ้นพริกหยังไงแม่
พริกป้อม
พริกป้อม พริกป้อม ป้อมนี่คือหน่วยหน่อยพี่น้องคำว่าป้อมนี่คือพริกหน่วย
กลม
เห็นเห็นบาทแรกนึกว่าแต่น บักแข้งพี่น้องไหมเผ็ดเผ็ดเนี่ย พอดีคำ ร่มเย็นดี แต่ก็ เริ่มเผ็ดมาแล้วว่าบักพริก นี่พี่น้อง หน่วยน้อยๆ ยาวเลยหน่วยน้อยๆนี่ สุดยอด
ข้าวใหม่ สวยเนื้อกับข้าวใหม่
เอาไหม ปีนี้ได้จักสอบป่ะ
สองอุ้ม
เขาปีนี้ได้ ได้จักจักสอบป่ะแม่
สองอุ้ม
สองอุ้ม สองอุ้มหมายความว่าจังไงสองอุ้ม
สองอุ้มรถ
สองอุ้มรถ
สองอุ้มรถเกี่ยว
สองอุ้มรถเกี่ยว นุ่ม นุ่มอ่อนพี่น้องเขาไหม เขาไม่นี่บ่ต้องมาด่วนนั่นว่าแม่ บ่ต้องมาด่วนเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม ไว้พอกันคลิปหน้า ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ
อืมกาเออ
ครับ